สวัสดีกันทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูบ้านโมเดิร์นหนึ่งหลังครับ หลังคา2 step ครับยื่นมาด้านหน้านะครับแล้วก็ การทาเฉดสีนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับบ้านหลังนี้เป็น ทีมงานสุพรรณคอนสตรักชั่นครับสร้างบ้านสวยด้วยใจรักครับบ้านทุกหลังจะต้องเป็นเหมือนบ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ อย่างที่เห็นครับบ้านหลังนี้งบประมาณนะครับเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบจะ1 ล้านบาทครับอยู่ที่ประมาณ 970,000 โดยประมาณนะครับก็คือมีการเพิ่มเข้ามาจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นไปตามแบบจะอยู่ที่ประมาณ 750,000 บาทครับแต่ว่าเนื่องจากว่าพอทำเพิ่มเข้ามาแล้วเจ้าของบ้านท่านก็ได้ต่อเติมนั่นต่อเติมนี่แล้วก็จะมีการซื้อของมาเพิ่มครับราคาก็เลยขยับไปเพราะว่า บ้านหนึ่งหลังครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อเราทำแล้วเราก็อยากจะได้สิ่งที่เรามันดีที่สุดครับก็เลยออกมาประมาณนี้ครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 70% ครับช่างทาสีก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ในเรื่องของการปูกระเบื้องนะครับตอนนี้ก็วางแผนกันอยู่แล้วก็จุดที่มันเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ก็คือในเรื่องของกระเบื้องที่มันเป็นผนังนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับจากซ้ายไปขวาจะอยู่ที่8 เมตรครับ ล็อกที่เราเห็นก็คือล็อกละ4 เมตร ล็อกละ4 เมตร3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับ งบประมาณนะครับตามแบบนะครับตามแบบก็อยู่ที่ประมาณ 750,000 บาทนะครับแต่ว่าตอนนั้นช่วงที่เหล็กมันยังไม่ขึ้นราคาแต่ว่าตอนนี้ราคาน่าจะขยับนะครับเบ็ดเสร็จเมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ เกือบจะ1 ล้านบาทนะครับประมาณ 970,000 กว่าบาทเพราะว่าเจ้าของท่านได้เพิ่มค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอยากจะใส่อะไรลงไปก็เพิ่มเข้ามานะครับ สีที่เห็นนะครับสีที่เห็นก็ ประมาณ 70% แล้วนะครับพาทุกคนได้มาดูแบบเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยตัดสินใจในการที่เราจะนำไปสร้างบ้านนะครับ ถึงแม้จะไม่เสร็จแต่เราก็จะเห็นว่าการเก็บรายละเอียดการทาสีนี่มันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ อย่างน้อยการทาสีตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเพื่อที่จะให้หลายๆคนได้ ลองนำไปคิดแล้วก็ลองนำไปตัดสินใจในการที่เราจะทาสีต่อไปนะครับ บันไดในการขึ้นนะครับก็นะครับ ขึ้นเวียนขวาครับก็จะเป็น step ที่เรียกว่ามันเป็นแบบหลักของฮวงจุ้ยของหลายๆคนที่เขาคิดกันมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็เวียนตามเข็มนาฬิกานั่นคือทิศที่เรียกว่า มันถูกต้องนะครับเขาว่ากันมานะครับก็เลยนำเสนอตามที่ หลายๆคนได้ อธิบายมานะครับ ขึ้นไปนะครับบ้านหลังนี้ไฮไลท์มันจะอยู่ตรงที่ว่า ปกติการ ทาสีผนังเนี่ยก็จะเป็นแค่สีธรรมดาครับแต่ว่าบ้านหลังนี้เจ้าของท่านเพิ่มเข้ามาก็คือเนี่ยครับ เป็นการปูกระเบื้องนะครับแล้วก็จะมีลายขอบทองลงมานะครับเจ้าของท่านชอบสีดำบ้านจะสวยงามแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะพอใจหรือเปล่านะครับเราอาจจะไม่ชอบสีนี้แต่เจ้าของบ้านท่านก็ชอบแบบนี้นะครับมันก็เลยไม่ต้องไปถามอะไรอีกมากมายในเมื่อเจ้าของบ้านเขาชอบนะครับมันก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่าเขาก็อยู่แล้วสบายใจประมาณนั้น นะครับอันนี้คือบริเวณ กำแพงครับที่เรียกว่ามัน เป็นห้อง ห้องนอนครับตรงนี้นะครับ เดินเข้ามาปุ๊บเป็นผนังครับอันนี้จะเป็นห้องนอนครับห้องนอนนี่จะมีห้องน้ำด้วยแล้วก็สิ่งที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นกระจกกั้นเวลาเราเปิดออกมาจากห้องนอนครับห้องนอนจะอยู่ที่4 คูณ 4 เมตรนะครับถ้าเกิดว่ารวมพื้นที่ห้องน้ำเข้าไปด้วยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ4 คูณ 5นะครับแต่ว่ามันก็จะตัดพื้นที่ในการที่เรียกว่าเป็นห้องน้ำในตัวนะครับทีมฝ้าก็ ตอนนี้กำลังโป้จุดที่เรียกว่ามันเป็นรูน็อตแล้วก็ ช่องว่างเล็กๆครับข้างในท่านก็จะเป็นการปูกระเบื้องเหมือนกันครับเป็นลายแบบนี้ ลายดำนะครับตัดกับที่มันเป็นลวดลายที่มันเป็นทองครับตามที่เห็นย้อนกลับมาดูบริเวณผนัง ของเรากันต่อนะครับนี่ กระเบื้องของแกรนิโต้ครับยังกับกระจกเลยนะครับมองไปนี่แบบสะท้อนอย่างดีเลยนะครับ เงาวับขึ้นเลยทีเดียว เหมือนเดิมครับทีมช่างฝ้าช่างดนครับคนเดิม ฝ้าหลังนี้จะเป็นไงช่าง
ครับ
เป็นแบบไหน
ก็เป็นสเต็ปซ่อนไฟครับ
สเต็ปซ่อนไฟเนาะ ไม่ได้เป็น2ชั้นเนาะ
ไม่ครับชั้นเดียว
ชั้นเดียวนะครับแล้วก็ซ่อนไฟ ก็รอดูแล้วกันว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นยังไงแต่สิ่งที่เรามองเห็นในขณะนี้ก็คือ ความละเอียดความประณีตก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเป็นแบบนี้ นี่ครับพอ เห็นของผม ยกเป็น2ชั้นเจ้าของบ้านก็อยากจะได้เหมือนกันแต่ก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> ประมาณนี้แหละนะครับเอาเรามาดูผนังกันต่อนะครับผนังของตัวบ้านนะครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับเป็นแกรนิโต้ กระเบื้องขนาด60 คูณ 60แล้วก็ปูแล้วก็จะมีลายขอบทองตัด นะครับกระเบื้องถือว่าโอเคมากนะครับ แบบประมาณว่าเหมือนกับกระจกเวลามองไปเห็นไหมครับสะท้อนแสงออกมาโอเคเลยทีเดียวครับเมื่อเสร็จสิ้นนะครับมันจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเรารอดูกันครับห้องนี้จะเป็นห้องกว้างครับอยู่ที่4 คูณ 10 11 เมตรนะครับยาวเลยนะครับจากด้านหน้าถึงด้านหลัง4 คูณ 11 เมตรเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟยาวไปเลยนะครับห้องนอนห้องแรกอยู่ที่4 คูณ 5 เมตรนะครับรวมกับห้องน้ำด้วยนะครับประมาณนั้นมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องที่2นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ห้องน้ำนี่จะอยู่ฝั่งด้านเดียวกันหมดเลยนะครับไม่ใช่ห้องนอนครับจะอยู่ฝั่งทางด้านเดียวกันหมดเลย3 คูณ 4 เมตรครับห้องที่2นะครับก็จะเป็นประมาณนี้หน้าต่างก็จะเป็นบานกระทุ้งธรรมดา ก็รอดูนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นยังไงเห็นน้องบอกว่าแต่ละห้องก็จะมีสีที่ต่างกันด้วยนะครับเรารอดูแล้วก็รอชมนะครับวันนี้พาทุกคนมาติดตามก่อนที่จะมีการเสร็จสิ้นของงานว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนและหลังจะเป็นอย่างไรนะครับอย่างน้อยแล้วนั้นก็จะเป็นข้อมูลในการที่ จะทำให้เรา ตัดสินใจนะครับในการที่จะสร้างบ้านนะครับห้องนี้เท่ากันนะครับ3 คูณ 4 เมตรถัดจากนั้นเราก็จะไปดูบริเวณด้านหลังของตัวบ้านครับที่เป็นห้องครัว ห้องครัวจะอยู่ที่เนี่ยครับ 3.5 นะครับ 3.5 คูณ 7 เมตร โดยประมาณนะครับ นี่ครับ ห้องครัวฝ้าเรียบนะครับแล้วห้องครัวสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันควรที่จะเป็น หน้าต่างนะครับหลายๆหน้าต่างหน่อยครับเพราะว่าเวลาเราทำกับข้าวอากาศมันจะมีกลิ่นนะครับแล้วมันก็จะถ้าเกิดว่ามีหน้าต่างหลายๆหน้าต่างมันจะเกิดการระบายได้ดีครับอันนี้คือบริเวณห้องครัวนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปด้านหลังบ้านหลังนี้จะเป็นห้องน้ำที่เรียกว่ามันเป็นอ่างอาบน้ำด้วยนะครับเจ้าของท่านได้ซื้อมาเพิ่มเพื่อที่จะให้ช่างได้ติดตั้งให้ก็จะเป็นประมาณนี้ฉะนั้นแล้วห้องน้ำนะครับก็จะเป็น ห้องน้ำที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับถ้าในกรณีที่เป็นห้องน้ำรวมนี่ครับ3 คูณ 3 เมตรนะครับห้องน้ำ ก็รอดูนะครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นอย่างไรตอนนี้ช่างก็ ฉาบแบบหยาบๆไว้เพื่อที่จะรองรับในเรื่องของการที่จะปูกระเบื้องต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปดูบริเวณด้านหลังตรงนี้คือด้านหลังของตัวบ้านครับเราทะลุออกมา แล้วก็จะย้อนกลับไปดูครับ นี่การทาสีเห็นไหมครับละเอียดมาก อันนี้ขนาดเรา เห็นแบบมุมกว้างๆรู้สึกว่ามันเนียนตานะครับถ้าเกิดว่าเสร็จสิ้นแล้วมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับประมาณนี้แล้วก็ไฮไลท์มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เราจะมาดูตรงนี้ นี่ครับการเล่นสีบริเวณข้างๆตัวบ้าน 70% ครับ นี่ ก็รอดูว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นยังไงอย่างน้อยคนที่กำลังจะทำบ้านคนที่จะเลือกสีก็จะเป็นข้อมูลให้ได้เห็นว่าท่านจะทำยังไงท่านจะทำแบบไหน ก็จะเป็นข้อมูลได้เยอะเลยนะครับนี่ครับ โอเคนะครับบ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านละมงครับ ตำบลณรงค์ อำเภอสังขะอำเภอศรีนรงค์ครับจังหวัดสุรินทร์นะครับดูการเล่นสีครับ จุดต่างๆนะครับนี่ รอดูแล้วกันนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วมันจะสวยงามขนาดไหน นะครับกับงบประมาณ เบ็ดเสร็จนะครับเท่าที่สอบถามเจ้าของน้องเล็กน้องก็บอกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 970,000 ประมาณนั้นแหละนะครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับรวมทุกอย่างแล้วนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นทีมงานที่เขารับเหมาบ้านหลังนี้ก็จะอยู่ที่ 750,000 บาทครับแต่ก็อย่างที่บอกในช่วงนั้นราคาเหล็กยังไม่แพงครับแต่ถ้าในกรณีที่ปัจจุบันครับที่เหล็กมันราคาแพงราคานี้อาจจะไม่ได้นะครับแต่ยังไงก็ลองสอบถามไปดูครับรายละเอียดเบอร์โทรของ ทีมช่างผู้รับเหมาผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับบ้านหลังนี้จะเป็น ผลงานของช่างทิศนะครับแล้วก็ การรับเหมาก็จะเป็นของทีมงาน สุพรรณคอนสตรักชั่นครับสำหรับเย็นนี้ก็สวัสดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ